กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเฝ้าระวังไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ หลังสถานการณ์มีความรุนแรงและบางพื้นที่ควบคุมไฟยาก ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปรับแผนปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อบรรเทาฝุ่นละออง PM 2.5
นายนฤพล ทิพย์มนทาผู้อำนวยการสำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่าและเลขาธิการศูนย์สั่งการและติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเฝ้าระวังไฟป่าในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนืออย่างต่อเนื่องหลังสถานการณ์มีความรุนแรงและบางพื้นที่ควบคุมไฟยากพร้อมระดมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดดับไฟป่าเข้าพื้นที่ดับไฟและควบคุมจุดความร้อนควบคู่กับใช้มาตรการปิดป่า 135 ป่าอนุรักษ์ช่วยให้ควบคุมการเกิดไฟป่าและลักลอบเผาได้หลายจุด
ไฟป่ามีความรุนแรงค่อนข้างสูง ส่วนใหญ่เกิดที่จังหวัดทางภาคเหนือ เจ้าที่เราก็ระดมกำลังเข้าดำเนินการดับไฟอยู่ร่วมกับทุกภาคส่วน จังหวัดที่มีสถานการณ์รุนแรงมีเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน จังหวัดตากและจังหวัดน่าน การเฝ้าระวังการปิดป่ามีส่วนช่วยได้เยอะ แต่ว่าด้วยความแห้งแล้งของพื้นที่ในปีนี้นะครับ มีการลักลอบจุดไฟหนึ่งจุดเนี่ยมันลุกลามไปอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงอะครับ เรายกระดับเต็มที่ครับเพื่อป้องกันสถานการณ์ที่จะรุนแรงมากกว่าปัจจุบัน ถือว่ามีจำนวนฮอตสปอตจำนวนมากเราต้องลดลงให้ได้ เราทำงานด้านไฟป่าหรือป้องกันไฟป่ามาเดือนกว่าแล้วเจ้าที่อ่อนล้าแต่เราก็มีการสับเปลี่ยนกำลังที่เหมาะสม ถ้าเข้าไปทำงานสักประมาณ3วัน4วันเนี่ยเราสับกำลังให้มาพัก เพราะว่านี้เราใช้กำลังทุกภาคส่วนของกรมอุทยานเข้ามาช่วยกันร่วมกันทั้งหมดครับ
ขณะที่วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ป่าอนุรักษ์และป่าสงวนแห่งชาติโดยจัดประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพส่วนแนวทางการบรรเทาผลกระทบด้านฝุ่นละออง PM 2.5 นายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงพื้นที่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้พร้อมกล่าวว่าจากสถานการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 ในหลายพื้นที่ของภาคเหนือที่อยู่ในระดับมีผลกระทบต่อสุขภาพจึงได้สั่งการให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรปฏิบัติการเชิงรุกพร้อมทั้งวางแผนติดตามสภาพอากาศเพื่อบรรเทาปัญหาฝุ่น PM 2.5 และภัยแล้งในพื้นที่ภาคเหนือโดยบูรณาการร่วมกันทั้งกองทัพอากาศกองทัพภาคที่ 3 สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขึ้นโปรยละอองน้ำเพื่อช่วยลดอุณหภูมิและให้เกิดการระบายฝุ่นในชั้นบรรยากาศสามารถช่วยลดปริมาณฝุ่นในอากาศได้มากถึง50% พร้อมแนะนำให้จัดหาอุปกรณ์ผลิตน้ำแข็งแห้งเพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
แต่ว่าปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าจะให้มีประสิทธิภาพในการที่จะลดปริมาณฝุ่นละอองให้ได้เนี่ยนะครับมันต้องใช้วัตถุดิบก็คือน้ำแข็งแห้งซึ่งเป็นขีดจำกัดของกรมการบินพลเรือนและการบินเกษตรเนื่องจากว่าเราไม่สามารถผลิตเองได้นะครับวันนี้เราใช้น้ำที่มีความเย็นนะครับเพื่อที่จะลดอุณหภูมิ แล้วก็เพื่อที่จะให้เกิดการระบายฝุ่นละอองในชั้นบรรยากาศเนี่ยให้ระบายขึ้นไปได้ ซึ่งจะสามารถลดปริมาณฝุ่นละอองได้ประมาณ 40-50% ด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ฝุ่นละอองที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ครับ
ด้านนายสุพิษ พิทักษ์ธรรม อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร รายงานการปฏิบัติงานว่าได้มีการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ภายในท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 พร้อมปรับแผนปฏิบัติการภารกิจในการดัดแปรสภาพอากาศ โดยใช้เครื่องบินชนิด CN 2 ลำ เครื่องบินคาซ่า 3 ลำ และซุปเปอร์คิงแอร์ 1 ลำ สนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ร่วมกับกองทัพภาคที่ 3 ช่วยดับไฟป่าในพื้นที่ลาดชัน รวมถึงเฝ้าระวังความรุนแรงของการเกิดพายุลูกเห็บเพื่อช่วงชิงสภาพอากาศในการปฏิบัติการยับยั้งและบรรเทาความรุนแรงต่อไป ปิยาพันธ์ยางเทียน รายงาน